เอาว่าไง
นมัสการค่ะหลวงตา ก็
แจนอันนี้ก็แจน แจนกับแจน
ค่ะหลวงตาถ้าขณะจิตตอนนี้เลยก็คือแบบ ก็ หนูว่าหนูก็กลับไปแบบล่องเดิมประมาณว่าแบบมันก็พอมันมีอะไรในใจมันก็รู้สึกว่าแบบ เป็นสิ่งที่ไม่ชอบใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจากที่ฟังธรรมมาทั้งหมดอ่ะมันก็เห็นแล้วก็เข้าใจว่าพยายามเอาสังขารอ่ะไปทำให้อีสังขารที่เรารู้สึกที่ตรงที่เป็นใจอ่ะ มันหายไปแต่ว่าจริงๆแล้วใจอย่างที่หลวงตาบอกก็คือมันทำอะไรไม่ได้ได้แต่รู้อย่างเดียวค่ะก็เลยแบบเห็นว่าอ๋อก็ เหมือนใช้ความพยายามของสังขารเพื่อสังขาร ค่ะอันนี้ที่เห็นตอนนี้ค่ะ
แล้วแก้ใหม่ยังอ่ะ
แก้ใหม่อยู่ค่ะแต่ว่ามันก็เป็นหายหายค่ะหลวงตา
เป็นยังไงแก้ใหม่แล้วเป็นให้หายยังไง
ก็
เอาลิงไปช่วยลิงเพื่อจะให้ลิงนิพพานอันนี้ผิดผิดผิดเมื่อกี้เขาพูดเมื่อกี้เนี่ย ได้ฟังอยู่เนาะ
ได้ฟังค่ะ
แล้วมันไงอ่ะ
ก็เหมือนแบบบางจังหวะมันก็เหมือนแบบมีสติรู้ว่าแบบมันคือพยายามช่วยอยู่ก็เลยหยุดพยายามแต่ว่า บางจังหวะมันก็ไม่ได้หยุดพยายามเพราะว่ามันเห็นไม่ทันมันก็พยายามอยู่อะไรประมาณเนี้ย
แล้วพยายามยังไงก็เห็นว่าเป็นลิงอ่ะ มันจะไปบังคับให้มันหยุด เพราะธรรมชาติรู้มันไม่บังคับอะไรไม่ได้มันช่วยอะไรไม่ได้มันได้แต่รู้นิพพานอ่ะนิพพานมันรู้ซื่อๆเป็นธาตุรู้ซื่อๆสักแต่ว่ารู้ซื่อๆนิพพานธาตุ มันเป็นธาตุที่สักแต่ว่ารู้ซื่อๆรู้สังขารซื่อๆไม่ใช่มันไปทำอะไรไม่ได้ไปบังคับสังขารไม่ได้
ค่ะ
ไปดัดแปลงแก้ไขปรุงแต่งสังขารไม่ได้
มันคงเป็นจังหวะที่รู้สึกว่ามันอดทนต่อการรู้ซื่อๆตอนนั้นไม่ได้มันก็เลยมีความพยายามค่ะหลวงตาแต่ว่าโอเคก็
เดี๋ยว มันถูกไหมเนี่ยแจน มันอดทน
แบบ
ต่อ การรู้ซื่อๆไม่ได้
หมายถึงว่าแบบ
มันใช่ธาตุรู้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ ธาตุรู้หรือนิพพานนะมัน ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีอะไรเลย มันไม่ใช่ต้องเอาธาตุรู้ไปอดทนไม่ได้ มันทนไม่ได้มันก็เรื่องของลิงทนได้ก็เรื่องของลิง แต่ธาตุรู้มันรู้ว่าลิงทนได้ลิงทนไม่ได้
ค่ะหลวงตา
โอเคป่ะเนี่ย
น่าจะโอเค
แจนหนึ่งแจนสอง แจนหนึ่งโอเคไหมเนี่ยแจนสองก็เป็นอย่างเงี้ย แจนพี่แจนน้อง
ก็ยังเป็นอยู่ค่ะมันก็ <laughs> หนูก็บางขณะหนูก็แบบ อินเข้าไปแล้วก็แบบ เป็นจริงเป็นจังอะค่ะอันนี้เข้าใจ แล้วมันก็จะเหมือนกับว่ามันจะคือเมื่อกี้ที่องค์หลวงตาได้เทศเรื่องของสติปัญญาค่ะหนูก็เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่า มันก็จะมีตัวที่มาคอยเตือนเราอันนี้ก็คือลิงอีกตัวหนึ่งที่เป็นสติปัญญา มาคอยบอกว่าเฮ้ยหลงแล้วนะ อย่างเงี้ยซึ่งปกติบางทีไม่ทันลิงตัวนั้นค่ะเราจะนึกว่าเราเป็นสติปัญญาที่คอยเอ้ยรู้ทันแล้วอ้าวกลับมาเราก็จะแบบว่าไปเป็นตัวตั้งที่จะคอย จับ สังเกตใดๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไอ้ตัวสติปัญญานี่แหละที่พอเราหลงไปมันก็จะเริ่มไปตัดสินละว่าอันนี้เอ้ยความคิดนี้ไม่ดีความคิดนี้ ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะหลงติดไปในทุกขณะจิตมันก็ต้องกลับมา มันก็จะใช้อีกสติปัญญาหนึ่งก็ลิงอีกตัวหนึ่งมาว่าไม่ใช่แต่ว่ามันจะมีบางจังหวะอะค่ะหลวงตาที่ บางทีมันก็แบบ ก็ช่างมันดิ อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบแต่มันแวบๆนะคะเช่นสมมติเราหนูเป็นคนรักสบายช่วงหนึ่งพี่ก็จะรู้สึกว่าพี่จะมาปฏิบัติธรรมแต่พี่ก็ไม่อยากเป็นคนรักสบาย เสร็จปุ๊บมันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่แบบ แล้วทำไมเราต้องไม่อยาก เป็นคนรักสบาย ในเมื่อไอ้รักสบายอ่ะมันก็ขันธ์ห้านี่หว่าอะไรเงี้ยมันก็จะอ๋อขึ้นมาเองว่าแบบก็ช่างมันดิ ก็ปล่อยมันรักสบายไปดิแต่ว่า <laughs> มันก็จะแบบว่าแต่เราก็ถ้าเรารักสบายแต่เรา ก็ทำในมุมที่เราทำไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะค่อยๆเรียนรู้เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบมันจะมีความตัดสินอะว่าขันธ์ห้าควรจะเป็นแบบนี้ ขันธ์ห้าควรจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะแวบๆแล้วก็ที่เมื่อกี้องค์หลวงตาเล่าให้ เมตตาสอน พี่ๆคนอื่นก่อนหน้านี้ค่ะว่า ก็จะค่อยๆเรียนรู้ไป แล้วก็ที่พี่ก๊อฟไม่แน่ใจบอกว่า
ไปแล้วกล้อง
ยอมพี่ก๊อฟยอมอะค่ะคือคำนี้คือแบบวันนี้รู้สึก พี่ก๊อฟคือ ที่เราทุกข์อะเพราะเราไม่ยอม แต่พอเรายอม เราก็ยอมอดทนนั่งดูมันว่าอยากเป็นงี้หรอ อยากทุกข์ ก็ปล่อยดูดิทุกข์ไปเท่าไหร่ ก็ มันก็ไม่ทุกข์ทั้งวันอะ <laughs> เหมือนขันธ์ห้ามันก็แบบว่าเปลี่ยนแปลงมันก็ดับ แล้วเราก็ ไอตัวเนี่ยแหละก็อีกลิงนึง <laughs> อย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มเห็นเข้าไปแบบไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็คำหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าฟังคลิปหลวงตาแล้วแบบชัดคือ เมื่อก่อนหนูก็แบบอ๋อ จะมาปฏิบัติธรรมจะได้ไปหานิพพานแบบจะได้นิพพาน แล้วพอหลวงตาว่า นิพพานก็คือ ไม่ยึด มันก็ไม่มีอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็คือขณะจิตที่ไม่ไปหลงติดไปใดๆที่เป็นเห็นเป็นตามความเป็นจริงก็คือวินาทีนั้นก็ฟึบก็นิพพานมันก็เลยไม่ต้องไปนิพพานที่ไหนมันไม่มีเดสเขาไม่มีจุดหมายที่จะต้องไปเลยอ่ะ มันเป็นหนึ่งเดียวกันอ่ะ พอเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับทุกสิ่งอ่ะ มันก็จะเห็นว่าแบบมันจะมีขณะจิตบางอันที่แบบ แค่นี้นะ แต่ว่ามันก็จะมีขณะจิตที่หลงไป มันถึงต้องมีไม่เพียรไม่พัก ที่ทำให้เราอ่ะค่อยๆเรียนรู้แต่ถ้าเรารักจริงหวังแต่งที่องค์หลวงตาบอก เราก็จะไม่ลืมที่จะเรียนรู้มันไปทุกขณะ แล้วมันก็จะไม่มีใครบังคับคือบทมันจะแบบเนอะ มันไม่ได้บังคับด้วยนะว่าแบบวันนี้ฉันจะเนอะอย่างเงี้ยมันไม่มีใครบังคับได้มันเหมือนแบบฝันอยู่อ่ะจะรู้ไหมว่าจะตื่นตอนไหน มันรู้ตอนตื่นแล้วอ่ะอย่างนั้นเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝันอยู่อ่ะ แล้วเราแบบว่าอยากจะตื่น แล้วเราไปบอกคนในฝันว่าตื่นดิ คนในฝันมันจะตื่นไหม แต่เราต้องแค่ทำเหตุ ว่าอ๋อหลวงตาสอนให้พิจารณาแบบนี้ทุกขณะปัจจุบันพิจารณา ทุกขณะปัจจุบันมันก็จะมีจุดหนึ่งที่แบบ ตื่น พอมันตื่นมันจะ ฝันว่ะแล้วมันก็มันจะเป็นอะไรก็ไปเบอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ โอเคไหมคะหลวงตา
ดูเหมือนมันไม่ clearing 100% แจนสอง
ค่ะ
แจนน้อง ไม่ clearing 100% เหตุที่ไม่ clearing เพราะ 100% เพราะว่า ในใจลึกๆอ่ะ ยังหลงไปเป็นลิงอยู่ที่จะเอาลิงไปเอานิพพานไปหานิพพาน คือเอาตัวเรานี่เนี่ย ความรู้สึกเป็นตัวเราเนี่ยจะต้องไปหานิพพานมาให้ตัวเราให้ได้ เดี๋ยวมันเวลาพูดมาทั้งหมดนั้นเริ่มเข้าใจหมดแล้วล่ะแต่พอใจลึกๆอ่ะ มันมียังมีตัวเราดิ้นรน เล็กๆอยู่
หลวงตาแต่หนูไม่รู้ว่าหนูกำลังแบบอยากหานิพพาน คือ
แล้วในใจเป็นยังไง
ในใจตอนนี้มันก็เหมือนแบบว่า ถ้าเปรียบเทียบก็คือมันเหมือนแบบเป็นอากาศทั่วไปแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนแบบว่า ความยึกยักอะไรก็ไม่รู้แบบเป็นความถี่สั้นๆที่แบบมีอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าในใจเหมือนกับเป็นท้องฟ้าใช่ไหม แล้วในใจมียึกยักยึกยักก็คือคลื่นนะคลื่นเวฟ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องปกติไอ้คลื่นเวฟเป็นเรื่องของขันธ์ห้าใจก็เป็นท้องฟ้าไปก็เป็นนิพพานธาตุไป ถ้าไม่มีใครยึดอะไรอ่ะ แต่ของแจเนี่ยมันมีความมีหมายลึกๆไว้ว่า เรายังไม่ได้ผ่าน เราต้องการความเข้าใจ แล้วเราก็ยังไม่ได้ผ่านตอนนี้เรารู้สึกว่าอะไรมันยังไม่ผ่านแต่เหมือนแบบความเข้าใจของเราเนี่ยมันเข้าใจได้แล้วแต่มันยังไม่สุด ทาง แล้วก็นิพพานแบบ รู้แจ้งเลยว่ามันนิพพานจริงๆ มันกลายเป็นว่าเราอะรอนิพพานแต่งตัวรอไว้ ที่จะนิพพานแล้วจะฉลอง ใหญ่ ไม่มีหวังนิพพานในอนาคตเลย ปัจจุบันมีแต่ปัจจุบันมันเป็นอย่างเงี้ยมีแต่สังขารเกิดดับในความไม่มีในนิพพานธาตุแค่นั้นแหละ
โอเคค่ะ
แล้วมันก็จบแค่นี้ทุกปัจจุบันขณะไม่มีต่ออนาคตว่าอนาคตเดี๋ยวเราจะไปได้นิพพานในอนาคตไม่มีมันมีแต่นิพพานทุกปัจจุบันว่าสังขารเกิดดับในนิพพานในธาตุรู้เนี่ยที่ไม่มีอะไรปรากฏ
คือหนูอ่ะน่าจะเข้าใจผิดว่าไอ้ยึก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 ที่ตะเกียหนูบอกหลวงตาคือมันควรจะต้องไม่มีเลย
ในงานเราว่าแล้ว
เพราะว่า
เจ้าจะต้องเข้าใจเลยผิดสักอย่างหนึ่ง
คือใช่หนูก็เลยพยายามที่จะต่อต้านมันเพราะว่าหนูคิดว่ามันจะต้องไม่มีแต่ว่าถ้าจากที่ตะกี้หลวงตาบอกก็คือ มีได้ เป็นปกติ แล้วก็ช่างมันเพราะว่ามันมีได้
เข้าใจผิดกับเข้าใจถูกนี่คนละเรื่องเลยนะ เข้าใจ ถูกต้องตามธรรมชาติก็คือในความมีมีความไม่มีในท่ามกลางความไม่มีมันมีคลื่นมีเวฟการคิดการพูดการกระทำการเคลื่อนไหวอะไรหมดเป็นคลื่นหมดเลย เพราะฉะนั้นในความไม่มีมีคลื่นมีเวฟ แต่ถ้าเราเข้าใจผิดว่า เราจะนิพพานต่อเมื่อใจเราเนี่ยว่างเปล่าไม่มีคลื่นไม่มีเวฟอะไรเลยถ้างั้นกับขันธ์ห้าตายไปแล้วไม่มีเลย
เพราะเหมือนแบบหนูอนุญาตให้มันมีแบบความคิดที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปแต่ว่าตัวหนูเข้าใจผิดแล้วหนูก็ไม่อนุญาตให้มันมีสิ่งที่กระเพื่อมภายในใจค่ะเหมือนแบบว่าอนุญาตในความคิดนะแต่ว่าใจไม่ให้เพราะว่าเข้าใจว่ามันจะต้องไม่มี แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่หลวงตาบอกก็คือ มันก็มีได้ทั้งความคิดแล้วมันก็มีได้ทั้งสิ่งที่อยู่ภายในใจ แต่ว่า ไม่มีแต่ก็ทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ
คือมันมีสิ่งที่อยู่ในใจกับใจ ที่เป็นความไม่มีใจมันคือนิพพาน แต่ไอ้ความมีเนี่ยมันไม่ติดอยู่ในใจได้เพราะว่าใจมันไม่มีเนื้อที่ ไม่มีห้องว่างให้อะไรไปอยู่ในมันได้ไง มันเหมือนกับเป็นความว่างเปล่าของอาณาจักรวาลเลยมันไม่มีอะไรไปแขวนอยู่ในมันได้
เนี่ยแหละหลวงตาคืออย่างประโยคตะกี้ที่หลวงตาพูดอะมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่า มันก็ น่าจะผิดที่มันยังมีอะไรที่ อยู่ในใจได้ งงเลยเอาใหม่ค่ะหลวงตา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่หนูขอใหม่หนูขอใหม่ เนี่ย
คือขันธ์ห้าเนี่ยมันมีตลอดนะ แต่มันไม่มีอวิชชาที่เอามายึดไว้ในใจได้
โอเค
แต่กิริยาการของขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยมันคือเครื่องมือของชีวิตอันเนี้ยไม่ได้เป็นกิเลสตัณหาไม่ได้เป็นนิพพาน ขันธ์ห้าเนี่ยไม่ได้เป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทาน มันเป็นเรื่องของเครื่องมือเฉยๆแล้วก็ไม่ได้เป็นนิพพานด้วย แต่ไอ้ก้อนอวิชชาเนี่ยยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันอันเนี้ยมันพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายไม่มีอยู่ในใจเลย ไม่มี มันมีแต่สังขารที่เป็นเวฟเป็นคลื่นของขันธ์ห้าแต่ก้อนอวิชชาที่ยึดมั่นถือมั่นเอาอะไรมาค้างไว้ในใจติดด้วยความรักและความเกลียดชังไม่มีด้วยความรักความเกลียดชังความกังวลไม่มีอยู่ในใจของพระอรหันต์ทั้งหลาย คือในใจที่ธรรมชาติแท้บริสุทธิ์ไม่มี
งั้นหนูมีคำถามค่ะแล้วคลื่นที่ตะกี้นี้หนูหมายถึงอ่ะอันนั้นเป็นอวิชชาไหมคะ
อันไหนอะ
ก็คือคลื่นอ่ะก็เป็นเรื่องปกติแต่ไอความไม่อยากนั่นแหละคืออวิชชาที่เราไปยึดอยู่
ใช่ใช่ คลื่นในใจอ่ะเป็นปกติเพราะไม่ได้ค้างอยู่ในใจอ่ะ แต่ความไม่อยากให้มีคลื่นอ่ะอันนี้เป็นอวิชชา แต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีความอยากแล้ว แต่คลื่นยังมีอยู่คลื่นในใจมีอยู่แต่ความอยากไม่มี